ว้าว โอ้โห สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สำบายดีพี่น้องทุกท่านครับผมนะฮะ มื้อนี้บ่าวโบ้อยู่ที่ห้างไอคอนสยามพี่น้องครับ โอ้ ว้าว สำหรับคลิปนี้มื้อนี้นะฮะ บ่าวโบ้เองภูมิใจนำเสนอนะครับ อีกหนึ่งความตื่นเต้นพี่น้องเอ๋ยนะครับ นี่คือประเทศไทยนะครับ ขนาดต่างชาติยังหลงใหลเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว มุมนี้พี่น้องเอ๋ยนะ จะเห็นระบำน้ำพุนะฮะ ที่มีการแสดงพี่น้องเอ๋ยนะฮะ อีกหนึ่งความตื่นเต้นนะครับ ที่บ่าวโบ้นำเสนอ มุมนี้สวยงามครับพี่น้องครับมุมนี้ตื่นเต้นหลายนะครับบาวเองจะเก็บภาพบรรยากาศนะครับความตื่นเต้นนี้ฝากไว้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นได้รับชมเด้อพี่น้องเด้อนะครับอีก หนึ่งแลนด์มาร์คนะฮะ เมื่อนักท่องเที่ยวมาเยือนประเทศไทยแล้วต้องมาจุดนี้นะบอนนี่เนาะพี่น้องเนาะ ห้างไอคอนสยามนั่นเองว้าว
那个中国人为什么在抽烟？
พี่น้องเอ๋ยนะครับพี่น้องเอ๋ยนะคลิปนี้บาโบเองหลังจากที่เดินทางไปต่างจังหวัดของเมืองไทยนะครับวันนี้ก็ถือว่า มีความภาคภูมิใจนะครับในการนำเสนออีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับตอนนี้ผมจะเห็นนะครับ นักท่องเที่ยวที่เตรียมจะลงเรือเนาะพี่น้องเนาะนะฮะ นี่คือภาพบรรยากาศของท่องเที่ยวไทย จากมุมนี้พี่น้องเอ๋ยนะจุดนี้นะจะเห็นนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลออกมาจาก หน้าห้าง จะสังเกตเห็นได้ว่านะฮะนักท่องเที่ยวเนี่ยฮะนั่งบนพื้นเลยนะครับพื้นฟุตบาทหรือว่าพื้น ทางยางนะฮะสะอาดแน่นอนนะครับบอกว่าสะอาดจริงๆนะครับประเทศไทย เป็นอีกหนึ่งภาพบรรยากาศท่านผู้ชมที่บาโบเอามาฝากตอนทุกท่านเนาะเพราะว่าบาโบเองบ่อยากเข้าไปถ่ายใกล้นะครับเพื่อจะเป็นการรบกวนนักท่องเที่ยวเนาะเก็บภาพบรรยากาศนี้ไว้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมได้เห็นและสัมผัสนี่คือประเทศไทยนี่คือไทยแลนด์ เป็นภาพบรรยากาศที่นักท่องเที่ยวที่จะถ่าลงเรือเลยพี่น้องเด้อนะครับมุมนี้จะเห็นเนี่ย เรือกำลังจะมารับผู้โดยสารเนาะพี่น้องเนาะรับนักท่องเที่ยวขอโทษขออภัยนะครับนี่คือภาพบรรยากาศอีกหนึ่งความตื่นเต้นนะครับโอ้โห มาแล้วมาแล้วเทียบท่าแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ว้าวไอคอนสยาม โอ้ พร้อมแล้วพี่น้องพร้อมแล้วนะฮะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังย่างสิลงเรือพี่น้องเอ๋ยนะครับเพื่อจะไปสัมผัสกับบรรยากาศนะ2 ชั่วโมงกับการเดินทางบนหน้าน้ำเจ้าพระยาเนาะ พี่น้องเอ๋ยความสุขความสำราญนะฮะมองไปอีกฝั่งหนึ่งจะเห็นนะฮะ ระบำน้ำพุนะฮะที่ตื่นตาตื่นใจเดี๋ยวว่าผมจะไปเก็บภาพบรรยากาศใกล้ๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมกันแล้วกัน
ขอขอบคุณที่รับชมการแสดงระบำสายน้ำ แล้วพบกับรอบถัดไปในเวลา 20 นาฬิกา ขอบคุณค่ะ It's our great pleasure to present the next show at
灯光树影表演，限时晚上8点，谢谢。
Нет, что там залазить? โอ้ โอ้โห โชคดีขนาดเลยนะครับ นักท่องเที่ยวจะร่วมนะฮะลงเรือกับ
อย่าเพิ่งไปเราเรือออกกันสิ
แบบใกล้ชิดเลยเนาะพี่น้องนะ ว้าว โอ้โห ส่งเสียงเชียร์นะฮะมิสแกรนด์นะฮะชาติเดียวกันนะครับของนักต่างชาตินะครับ
ไปเนี่ยเขาเพิ่งขึ้นเรือไปเมื่อกี้ เจ๊จะบอกว่า
ว้าว
มันมีพวกทัวร์ขึ้นด้วยนะเนี่ย
ป้าพี่น้องเอ๋ยนะฮะนักท่องเที่ยวกันหลายแบบแน่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ ส่งเสียงเชียร์นะฮะสนุกสนานมีความสุขครับพี่น้องครับ ป้าโธ่
တတဲတို့ရဲ့လေပါ Meridian Current 2ပါခင်ဗျာ Meridian Current 2ပါနော်တတဲတို့လေပါနော်สวัสดีค่ะพี่ฟ้าพี่ฟ้าโตพี่ฟ้าโตสวัสดีค่ะ Here in Thailand. Welcome to Thailand. Yeah, Thailand. Here. Enjoy special dinner. Our all queen.
โอ้โหเป็นอะไรนะเสียดายเด้นะครับเรือมีหลังคาแล้วบาโบเองก็ที่ว่าชื่นชอบในมุมที่แบบบ่มีหลังคาน่าจะได้เห็นวิวแบบงามๆนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ระบำน้ำพุนะครับโอ้โหบรรยากาศเข้ากันขนาดเลยพี่น้องเลยนะครับ ตอนนี้เราสาวงามมิสแกรนด์นะฮะท่านผู้ชมครับก็ถือว่าลงเรือเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมชมความงามนะฮะริมน้ำเจ้าพระยาเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศของไทยแลนด์นะครับนี่แหละคือสิ่งที่ประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะมาแล้วต้องหลงใหลนะครับต้องหลงเสน่ห์ประเทศไทยและความงามวัฒนธรรมนะครับคนไทยน้ำใจดีพี่น้องเอ๋ยนะฮะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะบอกกันเลยว่านะครับประเทศไทยดังแน่นอนนะครับมื้อนี้เวลานี้ตอนนี้นะครับบอกกันว่าสุดฮอตร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับ มาโบเองก็ถือว่าเก็บภาพบรรยากาศนะครับฝากตอนทุกท่านนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับวันนี้ก็ถือว่าเดินทางมาหลังจากที่เลิกงานนะฮะตั้งใจเดี๋ยวมาเก็บภาพบรรยากาศเหล่ามิสแกรนด์สาวงามพี่น้องเอ๋ยนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับบาโบเองก็ถือว่าฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันก่อนจากก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาโบนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาโบโดยการบอกกดข้ามโฆษณากันแล้วกันครับพี่น้องครับสำบายดีสวัสดีครับว้าว เป็นภาพบรรยากาศความตื่นเต้นนะครับระบำน้ำพุนะครับจบลงไปอย่างสวยงามไปน้องเอ๋ยนะครับบาโบเองเก็บภาพบรรยากาศของนักท่องเที่ยวนะครับ ค่ำคืนนี้
আমারও।
ท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะภาพบรรยากาศค่ำคืนนี้ฮะตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจท่านผู้ชมฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันท่านที่มักและชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์เด้อพี่น้องเด้อนะฮะ เป็นกำลังใจให้บาโบนะฮะสนับสนุนบาโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะฮะภาพบรรยากาศของ นักท่องเที่ยวนะฮะ ชาวต่างชาตินะฮะที่มารอลงเรือเก็บภาพบรรยากาศความงามของเมืองไทยนะฮะ ฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะฮะมักและก็ชื่นชอบกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาโบสนับสนุนบาโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกัน สวัสดีครับสำบายดีพี่น้องโอ้โห